สวัสดีครับ เย็นนี้พบกับพ่อใหญ่ชายพาเลาะเช่นเคย <laughs> วันนี้พ่อใหญ่ชายจะพามาดักปลาไหลครับผม ดักปลาไหลด้วยตุ้ม กับเหยื่อไส้เดือนเหยื่อไส้เดือนสับ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ มีบ้างลันอีก 4-5 บ้างนู่นอยู่ตรงต้นมะพร้าวนู่นครับผม ก็จะใส่บ้างตุ้มก่อน3บ้าง แล้วก็ เสร็จแล้วก็จะใส่ บ้างลันครับผม ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกาเศษๆครับผม นี่บรรยากาศสวยงามตะวันกำลัง จะรับเหลี่ยมปลายไม้แดดร่มลมตกได้เวลาจวด <laughs> แต่พ่อใหญ่ชายไม่จวดนะ <laughs> พ่อใหญ่ชายเลิกแล้วไม่เอาไม่ไหวไม่ไหว สุขภาพไม่ไหวครับผมใครที่จวดได้ก็จวดไป กับบรรยากาศ นี่แหละครับเป็น นาพ่อใหญ่ชายเหมือนเดิมเป็นสระน้ำหนองสระพ่อใหญ่ชาย นี่แหละครับผมก็จะใส่ขึ้นไปนู่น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  ทางนู้นครับผม ใส่จนครบแล้วครับไม่รู้ว่าเหยื่อจะพอหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้หาเหยื่อได้ไม่เยอะ หลังแรกครับ เอาเสียมมาขุดด้วย หลังแรกแหกมัน เสร็จเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งหลังครับผม ไม่ได้ใส่นานแล้วเมื่อก่อนนี่น้ำมันเยอะ น้ำมันท่วมไปหมดแถวนี้ก็เลยไม่ใส่ ปลาไหลมันไม่รู้ไปอยู่ไหนมั่ง ทีนี้น้ำมันเริ่มลดลง น้ำมันเริ่มน้อยแล้วก็เลยจะลองใส่ดูเผื่อบางทีปลาไหลมันเข้ามาอยู่ในบ่อในสระน้ำ ยำขุดลงไป <laughs> โอเคเรียบร้อยหลังที่สอง ไม่ได้ใส่นานแล้วเมื่อก่อนน้ำมันเยอะ ก็เลยไม่ได้ใส่ ไม่รู้ว่าปลาไหลมันไปอยู่ไหนมั่ง เดี๋ยวนี้น้ำมันลดลงลดลงเยอะลดลงมากแล้วครับผม เพราะว่าปล่อยน้ำออกหมด เอาไว้ไม่ได้ข้าวกำลังจะพอเกี่ยว ไปลุ้นไปใส่กันต่อครับผม หลังที่สามมาใส่ตรงนี้เลย จับมันยัดลงตรงที่รกๆปลาไหลมันชอบที่รกๆ โอเค ครับผม พ่อใหญ่ชายก็จะใส่ให้ดู3หลังจากนั้นก็จะไปใส่บ้างร้านนู่นนะครับ ขึ้นไปใส่นู่นนู่น อีก3-4หลังเพราะว่าเหยื่อจะไม่พอ <laughs> ขุดเหยื่อได้น้อยมันขุดลำบาก <laughs> ฝนไม่ตก ไส้เดือนไม่รู้หายไปไหนหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันครับผมว่าจะหมานหรือเปล่า วันนี้ตามล่าไอ้ไหล ครั้งแรกในรอบ เดือน วันนี้เป็นครั้งแรกครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกันครับ สวัสดีครับ เช้านี้พ่อใหญ่ชายก็จะพามายามตุ้มปลาไหล กับบ้างลันอย่างละ3หลัง เมื่อวานใส่ไว้อย่างละ3หลัง เพราะว่าเหยื่อมันไม่มี เหยื่อหายากเหยื่อไส้เดือนหายากครับผม มาลุ้นกันเลยครับผม จะหมานหรือเปล่า นี่แหละครับไม้ใส่ไว้ นี่ตุ้มหลังแรก จะเป็นยังไงจะหมานจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่า ประชันกัน ระหว่างบ้างลันกับตุ้มอย่างละ3หลังเสมอกัน แต่แต้มจะเสมอกันหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม หลังแรกของตุ้ม เป็นยังไงเป็นยังไง เข้าหรือเปล่า อ้าวมีครับผม นี่ สองตัวสองตัว นี่ครับผม สองตัวงามๆ หลังแรกมัน ไปลุ้นหลังต่อไปครับผมตุ้มหลังแรกได้สองตัวแล้ว มาลุ้นหลังที่สอง หลังแรกได้สองตัวฮ่าฮ่ามัน หลังนี้ว่ายังไง นี่ ใส่ไว้ตั้งพ่อว่ออยู่ตรงนี้นี่ นี่ว่ายังไงทำงานหรือเปล่า จะทำงานหรือเปล่าหรือว่าจะขี้เกียจนอนทั้งคืนไม่ยอมทำงาน มีไม่มีเดี๋ยวลุ้นกัน หลังนี้แห้วเต็มตุ้ม <laughs> แห้วเต็มตุ้ม มาลุ้นหลังสุดท้ายหลังที่สามของตุ้มครับผม ตุ้มตุ้มตุ้ม ว่ายังไงตุ้ม นี่ ว่ายังไงว่ายังไง หมานหรือเปล่า หลังนี้ก็แห้วเต็มตุ้ม มีแต่กุ้ง เอ๊ะไม่ใช่กุ้ง ปลาอะไรปลาตัวเล็กๆเต้นดองแดงดองแดงอยู่ <laughs> นั่น ปลาอะไรตัวเล็กๆเต้นดองแดงดองแดงอยู่ อ่ะเป็นอันว่าตุ้มสามหลัง เข้าหลังเดียว เข้าหลังเดียวก็พออ่อมแล้วครับผม พออ่อมพอคั่ว เดี๋ยวไปยาม ไปลุ้นบ้างลัน วันนี้ประชันกันระหว่างบั้งลันกับตุ้ม ไผจะเป็นไผ มาลุ้นบั้งลันหลังแรกเลยครับผม นี่ใส่ไว้ตรงนี้ นอนแรกๆอยู่นี่ นอนแรกๆอยู่นี่ทำงานหรือเปล่าหรือว่านอนทั้งคืน อ้าวทำไมมันลอยขึ้นมา เข้าไหม มีตัวหรือเปล่า เงียบแห้ว หลังนี้แห้วเต็มบั้ง ไปลุ้นหลังที่สองกันเลย นี่กับบรรยากาศกลางทุ่งนาครับผม ข้าวกำลังจะพอเกี่ยวแต่ว่าน้ำจากนาข้างบนไหลลงมานั่นมันไหลผ่านตรงนู้น ลงมานาพ่อใหญ่ชาย น้ำยังมีไหลมาอยู่เรื่อยๆอยู่ยังไม่หมด มันก็เลยเป็นอย่างนี้นี่ ยังมีน้ำอยู่ครับผม คิดว่าอีกประมาณ 3-4 วันน่าจะหมด บางทีพอเราปล่อยน้ำออกคนอื่นไม่ปล่อย พอน้ำเราหมดด้านปล่อยลงมา น้ำก็เลยไม่หมด นี่ภาพดอกบัวสวยๆดอกบัวสวยๆนี่บั้งลันใส่ไม่หมดไม่มีเหยื่อ ใส่แค่3บั้ง มาลุ้นบั้งที่สอง บั้งที่สองว่ายังไง จะหมานอีกหรือเปล่า หรือว่าจะนอนทั้งคืนไม่ยอมทำงาน ฝันก็ไม่ฝัน เป็นยังไงเป็นยังไง โอ้ยขึ้นยากขึ้นซาแท้นอ แห้วเต็มบ้าง ไม่มีหลังที่สองเงียบ เอามันไว้ตรงนี้ ไผบอกมันไม่หมัน <laughs> ไผบอกมันไม่หมัน บอกให้ทำงานไม่ยอมทำงาน นอนทั้งคืนหลังนี้จะนอนทั้งคืนหรือเปล่า มาลุ้นกันลุ้นกัน หลังสุดท้าย อุ้ยมีแต่บักหอยจูบบักหอยที่รัก เต็มบ้างลูกบักหอย ลูกบักหอยบักหลาย เอ้าไทยคนเรา เอ้าลุ้นหลังนี้ลุ้นหลังนี้ลุ้นหลังนี้ ได้ลุ้นหรือเปล่า ไม่ได้ลุ้น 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 ไม่เข้า ออกมาแล้วสองตัว อีแม่ใหญ่หักพุ่มไม้ตีไว้ก็บ่ฟัง นี่ครับผม นี่สองตัวสองแต้ม <laughs> งามๆ อยู่ ตัวไม่ใหญ่ ขนาดพอดีพอดีครับผม ครับผม ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ชายยามตุ้มปลาไหลครับผม ได้สองตัวสองแต้ม ก็ยังถือว่าหมานอยู่ เดี๋ยววันหลังแก้มือใหม่อีก ตอนนี้น้ำมันยังเยอะอยู่ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าผม ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ